So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมานำเสนอการแลกจิ๊กซอว์ละกันใน week ที่สามเนาะพอดี week ที่สองผมไม่ได้ทำคลิปประเดี๋ยวเอาเป็น week ที่สามเลยละกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอะแนะนำฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปเนาะอ่ะมาดู week ที่สามกันนะครับ ตัวไหนน่าเล่นตัวไหนน่าแลกนะครับ มาเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ เริ่มจาก สามร้อย จิ๊กซอว์ก่อนเลยนะครับ มาที่ริคาโดนะครับออสโซลินีนะครับ อ่านผิดขออภัยเนาะด้วยตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ผมว่า สามร้อย จิ๊กซอว์ตัวนี้ไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่นะครับ มาด้วยพลังงาน สี่ ดาวนะครับผม แล้วก็มียิงไกลมีเหนือขั้นนะครับ ฝีเท้าแค่ ร้อยสี่ เอง ผมว่าไม่ค่อย work นะนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงอ่ะในบรรดางบน้อยอ่ะผมแนะนำคูลูเชฟกี้ ร้อยสี่ ดีกว่านะครับ เก่งกว่าตัวนี้เยอะนะ อันนี้สี่ดาวด้วยน่าจะน่าจะหมดไวอ่ะดูจากทรงแล้วนะครับอ่ะขอไปแบบเร็วๆเลยละกันนะครับ ไปกันต่อที่ตำแหน่ง จี เค นะครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดตัวนี้น่าเล่นไหมอ่าผมแนะนำเป็นถ้าอยากดัน โอ วี อาร์ นะครับ ผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ แต่ถ้าเอามาใช้งานในระยะยาวผมว่าไม่ค่อย work นะ ตัวนี้นะครับ ด้วยหนึ่งเลยส่วนสูงนะครับ ร้อยแปดสิบห้า เนาะน้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แต่ถามว่า stat ดีไหมผมว่า stat ค่อนข้างดีเลยนะครับ เอามาดูความเร็วการวิ่งหน่อยนะครับ ความเร็วการวิ่งแค่ สี่สิบเก้า นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าในการเลือก จี เค แนะนำเป็น ห้าสิบ หรือ ห้าสิบห้า ขึ้นเนาะกำลังดีนะครับ ส่วนสูงก็ประมาณ ร้อยเก้าสิบ บวก ผมว่ามันก็เล่นได้แหละ ที่เหลือก็น่าจะขึ้นอยู่กับ เอ ไอ แล้วนะครับ อืม ตัวนี้ถามว่าน่าแลกไหม ถ้าเต็ม สิบ ผมให้ประมาณ เจ็ดละกันนะครับ ตัดเรื่องส่วนสูง แล้วก็ความเร็วในการวิ่งเนาะนะครับ ส่วนตัวนี้ ถ้าให้คะแนนหรอผมให้แค่ หก พอนะครับ ตัดเรื่องพลังงานแล้วก็ฝีเท้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็สภาพร่างกายเนาะเอาไปดูตัวต่อไปนะครับอ่ะกานูนะครับ ตัวนี้น่าเล่นไหมใน โอ วี อาร์ ร้อยห้า ตำแหน่ง เอส ที นะครับ สูง ร้อยเก้าสิบหก นะครับ น้ำหนัก แปดสิบ เนาะ ผมมองว่าตัวนี้ลูกมงค่อนข้างทำได้ดีนะครับ สามดาวเป็น heel shot ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น skill แบบไหนผมจำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับหนึ่งเลยฝีเท้ามาด้วยที่ ร้อยสอง นะครับ การยิง ร้อยสิบสาม ส่งบอล เก้าสิบหก แล้วก็การเลี้ยงบอล ร้อยหก นับสภาพร่างกาย หนึ่งร้อยหนึ่ง เนาะ พลังงานสี่ดาวนะครับ ถามว่าน่าเล่นไหมเต็มสิบตัวนี้ผมให้สัก สัก แปดจุดสอง ละกันนะครับ ผมชอบรูปร่างร่างร่างกายเขานะ ชอบร่างกายเขาแล้วก็การยิงการเลี้ยงบอลนะครับ แต่เรื่องฝีเท้าเรื่องความเร็วอาจจะน้อยไปหน่อย แต่ถ้าอัพสายฟ้าก็อาจจะเพิ่มมาสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ไม่ได้แย่นะ อืม แต่เสียอย่างเดียว สามดาวมันไม่ใช่ตอกส้นหรือว่าเขาเรียกอะไรอะท่าสับละกันเนาะ ตัวนี้ถ้าถามว่าน่าแลกไหมผมว่ายังนะครับ ในบรรดาจิ๊กซอว์สามร้อยนะครับ ยังไม่มีตัวไหนน่าเล่นเนาะ อ่ะขยับไปอีกนิดนึงละกัน อ่ะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ จิ๊กซอว์มาดูที่ตุลามนะครับ ในตำแหน่ง ซี เอ็ม เนาะ อ่ะเท้า สามสิบห้า นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง น้ำหนัก แปดสิบ ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเท้า สี่สิบห้า จะดีกว่านี้เนาะ อ่ะมาด้วยพลังงาน สี่ดาวครึ่งนะครับ อ่าขอดูพลังแฝงหน่อย อ่าไม่มีนะครับ work rate สูงสูง อาจจะเป็นสไตล์ box to box ก็ได้ อืม หรืออาจจะเป็น แต่ถ้าพลังแฝงอันเนี้ย มันเป็นส่งบอลใช่ไหม ผมว่าดูจาก stat และพลังแฝงอ่ะ ไม่น่าอัพส่งบอลหรอกนะครับ น่าจะเป็นอัพการรับรู้หรือไม่ก็กล้ามากกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะ ถามว่าน่าแลกไหมอ๋อเต็มสิบพี่ให้สัก แปดจุดห้า แล้วกันนะครับ อืม แต่ว่าผมว่าถ้า สี่ร้อยห้าสิบ จิ๊กซอว์ผมว่าเก็บอีกหน่อยนะครับ เก็บอีกหน่อยไปเอาตัวอื่นดีกว่าเนาะ หรือว่าไปซื้อตัวในตลาดมาเล่นก่อนก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำให้แลกนะ ไม่ค่อยคุ้มนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ ห้าร้อย จิ๊กซอว์กันหน่อย มีตัวไหนน่าเล่นบ้างนะครับ อ่ะกิฟไว้นะครับ มาด้วยตำแหน่ง ซี เอ็ม โอ อาร์ หนึ่งร้อยหก นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง อ่ะฝีเท้า หนึ่งร้อยสิบ นะครับ การยิง หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็การส่งบอล หนึ่งร้อยห้า การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ตัวนี้ข้อเสียที่ผมเห็นเลยคือพลังงาน สี่ ดาวนะครับ การที่จะเล่น ซี เอ เอ็ม อ่ะ มันค่อนข้างที่จะหมดไวนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวเท้า ห้าสิบห้า ด้วยก็จะดีนะครับ ตัวนี้ก็เสียเรื่องเท้าด้วยนะครับ มาที่เท้า สามสิบห้า เนาะ อืม ไหนดูตำแหน่งรองหน่อยนะครับ ตำแหน่งรองก็จะมี อาร์ เอ็ม กับ ซี เอ็ม นะครับ ประมาณนี้ อ่ะมาดูหน่อยนะครับ speed ค่อนข้างดีเลยนะ ตัวนี้กับการเลี้ยงบอลนะครับ แต่ถ้าให้ผมเชียร์หรอ ผมว่าไปเล่นแฮมซิกกับเดียเปโลนะครับ กิจหน้าหนาวน่าจะดีกว่านะ หรือไม่ก็เป็นแฮมซิกไอตัวฮีโร่นะครับ ก็ได้ อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่พลังแฝงเหรอ ผมว่าเมเนอาจจะเล่นได้นะครับ แต่ถ้า Head to Head ผมไม่แนะนำเนาะ ตัวนี้นะครับ ถามว่าน่าแลกไหมในบรรดา ห้าร้อย จิ๊กซอว์ผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับผม อ่ะประมาณนี้ละกันไปดูวิตินยากันนะครับ ในตำแหน่ง ซี เอ็ม โอ อาร์ หนึ่งร้อยหก นะครับ อ่า ผมว่าใน week สามอ่ะ มันเหมือนจะเอาตัวที่ว่าไม่ค่อยได้ใช้งานมา แต่เอามาดัน โอ วี อาร์ ประมาณนั้นนะ ในส่วนตัวที่ผมคิดนะครับ อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นต่างกันก็ไม่ว่านะครับ มาแชร์ๆกันได้เนาะ อ่า อย่างตัวนี้นะครับ เอ่อขอดูก่อนนะครับ ฝีเท้า ร้อยสี่ นะครับ การยิง เก้าสิบเอ็ด อ่าส่งบอลเลี้ยงบอลนะครับ ร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ ร้อยสิบสี่ เนาะผมว่าตัวนี้เป็นสไตล์ ซี เอ็ม Playmaker แล้วกันขอดู work rate หน่อยสูงๆนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็พลังงาน สี่ ดาวครึ่งตัวนี้เมเนผมว่าน่าจะเก่งนะครับ มี Playmaker แล้วก็ยิงไกลด้วยนะครับผมเนี่ยถ้าผมแนะนำตัวนี้นะครับ ถ้าใครแลกวิตินยามาแล้วผมแนะนำให้อัพส่งบอลแล้วกันเนาะดูจาก status แล้วน่าจะเป็นตัว Playmaker นะครับ เสียอย่างเดียวเรื่องเท้าเหมือนเดิมนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าใครยังขาด ซี เอ็ม Playmaker หนึ่งตัว พวกแผน สี่ สาม สาม Holding หรือ Attack นะครับผมก็แนะนำนะครับผมประมาณนี้ ถามว่าน่าเล่นไหมบรรณาห้าร้อยจิ๊กซอว์ผมว่าโอเคเลยนะครับ ได้ โอ วี อาร์ ด้วยนะสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสมากมายเท่าไหร่นะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละอ่าเต็มสิบพี่ให้สัก อ่า แปดจุดเก้า แล้วกันนะครับหักเรื่องเท้าเนาะกับเรื่องการยิงนิดหน่อยนะครับผม เอาไปดูกันที่ตูรามนะครับในตำแหน่ง เอส ที เนาะมาขอตูรามแล้วกันนะครับ ตัวนี้น่าเล่นไหมโดยส่วนสูง ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ น้ำหนัก แปดสิบ อ่าสามดาวเป็นตวัดชิงด้วยส้น ผมว่าตัวเนี้ยอาจจะเป็นเพชรในตมเลยก็ได้นะครับ อ่าจังหวะตอกจำได้ไหมจำอีซักได้ไหมถ้าคนที่เล่นอีซักอยู่จะรู้นะครับ ส่วนสูงอีซักก็จะประมาณ ร้อยเก้าสิบ นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วดู speed ดิมาด้วยความเร็วที่ ร้อยสิบเก้า นะครับ การยิง ร้อยสิบสาม ส่งบอล เก้าสิบเอ็ด แล้วก็เลี้ยงบอล ร้อยสิบเอ็ด สภาพร่างกาย ร้อยหก ค่อนข้างแข็งด้วยนะครับ แล้วก็ฝีเท้าค่อนข้างดีนะ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ พลังแฝงที่เขาให้มาเป็นการยิงนะครับ หรือถ้าถ้าให้ผมเล่นนะ ผมจะเล่นอัพสายฟ้านะครับ เพิ่มความเร็วเนาะ อืม ประมาณนี้ถามว่าน่าเล่นไหม ผมว่าน่าเล่นนะนะครับ แต่ส่วนตัวผมมีโอซีเมนแล้วนะครับ สามดาวตวัดชิงด้วยส้นเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะได้เรื่องเท้านะ เป็นเท้าสี่ห้าโอซีเมนผมจะเป็นเท้า สามห้านะครับ ประมาณนี้เนาะ work rate สูงต่ำนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ คล้ายๆเคียวคิเลสแหละ แต่เคียวคิเลสมันเท้าห้าไงนะครับ โอเค ถ้าคนไม่คิดมากถามว่าคุ้มไหม ในการแลกหกร้อยห้าสิบ แต้มผมว่าไม่คุ้มนะ มันเยอะไปนะครับ ถ้าสิถ้าสัก ห้าร้อย หรือ สี่ร้อยห้าสิบ แต้มผมว่าคุ้มนะครับ ตัวนี้นะ อ่าไปกันต่อเลยที่ แปดร้อย จิ๊กซอว์นะครับผมมาดูตัวแรกเลยอ่ะเอเซียนนะครับ ตัวนี้เมเนผมเคยเล่นนะ ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ มันจะเป็นสไตล์ออกแนวเติมเกมรุกบ้าง เหมือนมาเทอุสอะถ้าใครเคยเล่นมาเทอุสร่าง ซี ดี เอ็ม นะครับ ผมว่าน่าจะสไตล์เดียวกันนะครับ เติมเกมขึ้นไปยิงเนาะ ถามว่าคมไหมก็พอได้เลยพอสมควรนะครับ เอ ไอ ค่อนข้างดีเลยนะครับผม สามดาวไม่มีผลเนาะนะครับ แต่ตัวนี้ ตัวนี้ตอนผมเล่นนะผมจะอัพกล้ามนะครับ แต่จะอัพโลถามว่าดีไหมผมว่าก็น่าจะได้นะครับ ไม่ได้แย่เนาะตัวนี้เนาะ ได้ โอ วี อาร์ ด้วยนะครับ ถามว่าแลกคุ้มไหมแปดร้อยจิ๊กซอว์ผมว่าคุ้มนะครับ เต็มสิบผมให้ เก้าจุดสามละกันนะครับ หักเรื่องไอ้นี่ละกัน ผมหักเรื่องไอ้พลังงานนิดหน่อยแล้วครับ แล้วก็พลังแฝงนิดหน่อยนะครับ แต่ที่เหลือโอเคเลยนะครับ รูปร่างเตี้ยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อ่าไปกันต่อที่ อันนี้อ่าน อ่า ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ อ่า อ่าน ขอโทษทีละกันนะครับ ขอข้ามเลยแล้วกันเนาะ เรียกอะไรเรียกเคิร์ฟเรียกเคสอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม เอามาดูตำแหน่ง ซี เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ตัวนี้เหรออ่ะมาดูฝีเท้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ส่งบอลเลี้ยงบอล อืม จะเป็นสไตล์แบบ box to box นะครับผมอาจจะขึ้นไปมงก็ได้นะครับ หรือว่า จะยังไงอ่ะ ผมว่าสไตล์ box to box มันมีตัวที่สุดกว่าก็มาเทอูสนะครับ น่าจะสุดกว่านะ นะ แต่ตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะครับ มีเนก็มียิงบ้างแต่ส่วนน้อยนะครับ ถามว่าคุ้มไหมอ๋อตัวนี้ แปดร้อย ผมว่าไม่คุ้มนะครับ ถ้าจะแลกไอ้ตัวนี้ผมว่าไปแลกเอเชียนะคุ้มกว่านะครับในบรรดา แปดร้อย เนาะ เอามาดูลาเฟลเลยเอานะครับตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้คุ้มอยู่แล้วนะครับ ข้อเสียเลยคือหมดไวนะครับ พลังงานสี่ดาวเนาะ แต่เท้า สี่ห้า ไม่มีผลนะครับ ตัวนี้ข้อดีเลยเวลาตอกส้นอ่ะเนี่ยตวัดมันจะมีสี่ดาวใช่ไหมตวัดชิ่งด้วยส้นอ่ะมันจะค่อนข้างแข็ง แล้วก็เบียดล้มยากด้วยนะครับ อ่า มาด้วยฝีเท้าเขาเรียกจรวดทางเรียบเนาะตัวนี้ฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะ โอเคเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ การส่งบอล หนึ่งร้อย ก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ถ้าได้ตอกส้นแล้วหลุดคือไม่ต้องตามนะ ตัวนี้ประมาณนี้ก็รู้ๆกันอยู่เนาะนะครับ มาด้วยอุยา หนึ่งร้อยหก ผมว่าตัวนี้น่าจะสุดแล้วแหละ ในบรรดาสาวกราฟาเอลแล้วนะครับไปจัดกันได้นะครับผม อ่า แปดร้อยจิ๊กซอว์ผ่านไปนะครับ มาดู ตำแหน่ง หนึ่งพัน กันบ้าง ตำแหน่ง แอล บี ตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าอ่านอะไร พี่อ่านเป็นลิเซ่แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าผิดขออภัยนะครับ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ตัวนี้ ถามว่าข้อเสียหนึ่งอย่างเลยที่พี่เห็นเลยคือฝีเท้านะครับ ถ้ามาประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง หรือ หนึ่งร้อยสิบสาม พี่ว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งและ meta เลยพอสมควรนะครับ แต่พลังงาน อ่ะให้ ห้า ดาวเต็ม work rate สูงๆ ตัวนี้ค่อนข้าง อ่า ผมว่าเล่นได้ เก้าสิบ นาทีสบายๆเลย ขึ้นสุดลงสุดนะครับผม ถามว่าถ้าเป็นพี่จะอัพกล้ามไหม พี่ไม่อัพกล้ามนะ พลังแฝงเขาให้อัพกล้ามใช่ไหม แต่ผมจะอัพเป็นโล่ละกันนะครับ ตัวนี้น่าจะเด่นไปทางเกมรับมากกว่าแบบเข้าบอลแบบจ๋าๆเลยประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวว่าน่าแลกไหมหรอ ผมว่าไม่น่าแลกนะ เพราะว่า หนึ่งพัน จิ๊กซอว์ผมว่ามันแพงไปนะครับ แต่ถ้าสายสุลต่านสายเติมนะครับ จะเอามาลองเล่นก็ไม่ว่ากันเนาะนะได้ โอ วี อาร์ ด้วยนะครับผม อ่ามาดูที่ตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับโรลองบองนะครับ ถามว่าตัวนี้คุ้มไหมหรอ ผมว่าก็คุ้มแหละ พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ถ้ามาพันหนึ่งจะดีมากเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ รู้ๆกันอยู่เนาะตัวนี้นะ โรลองบองนะครับ อ่ะมาด้วยที่ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยแปด เนาะ แล้วก็การตั้งรับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วก็สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสิบแปด ลูกลูกโหม่งไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ตั้งรับแข็งอยู่แล้วแน่นอนนะครับ แต่ติดเรื่องอย่างเดียวนะครับ อ่ะ เรื่อง speed เนาะ แต่ถ้าให้เชียร์บองกับฟันไดหรอ ผมเชียร์ฟันไดแล้วกันนะครับ ฟันไดจะมีพลังแฝง tackle นะครับ เนี่ยต่างกันแค่ตรงนี้แหละนะ โอเค แต่ถามว่าดีไหมหรอ สำหรับคนที่เก็บจิ๊กซอว์ไม่ทัน พี่แนะนำไป ไปเล่นบองร่างนี้ก่อนก็ได้นะครับร่างบอลลงดอก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้พี่ก็ใช้อยู่เหมือนกันแหละนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่นะสำหรับคนที่ไม่ได้เร่งรีบอัพ โอ วี อาร์ หรือเปลี่ยน ซี บี สักเท่าไหร่เนาะ อ่ะโดยรวมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะขอบคุณสำหรับการรับชมทุกท่านด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะมีอะไรก็ติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆอ่ะให้เรื่อยๆนะครับอ่ะขอโทษทีนะครับ อ่ะ โอเคจากกันเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับผม